นี่ยอดมันพี่น้อง ยอดบักไส้ หมักบวบ หมักบวบธรรมดานะหมักบวบเหลี่ยมเยอะแยะ หมักทั่วยอดหมักบวบ อันนี้กับผักบุ้งถั่วพู โหระพาโอ้ยมีเหมือนส่วนสุแนวพี่น้องเลยอาหารบ้านเขา ไม่อึดไม่อยาก เยอะแยะแต่แปรฝันพี่น้อง เก็บหน่วยมัน เก็บหน่วยมันสะกันพี่น้องเออ แตง พี่น้องหน่วยบักใหญ่ ไม่มีใครเห็นมัน เอาดอกมันไปลวกพี่น้องเอ๋ย Mustard Kind of bitter vegetable. Bitter, bitter.
ยังหลายหน่วยยังอ่อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยมันบ่ทันพอเก็บ แต่มันสิรอดบ่หนาวสิบ่มาฮัดมันก่อนบ่เนาะ เนี่ยได้หลายเติบ เหี่ยวหมด มาเคี้ยเคี้ยพี่น้อง หวานหวาน ไปจักกำหน่อยนึงเนี่ย ได้แตะใบมันเด้พี่น้อง เนี่ย แต่มันเอาไว้โดนได้ได้ไว้สองสามทิศ สองสามทิศก็บ่เหี่ยวพี่น้องคันไว้ในตู้เย็น ยังกินได้สำบายอยู่ ก็เลย บ่ค่อยได้กินเพิ่นปานใด เนี่ย ส่ำนี้ก็พอแล้ว พอแล้วครับ ที่ค่อยสิหน่วยใหญ่ มันต้องหน่วยใหญ่จนว่าเป็นนั่น เป็นในอ่อนๆผลมันค่อยแซ่บค่อยหวานพี่น้องเอ๋ย มันอยู่นำกันสามหน่วยนี่งามๆนี่ปาไว้ ถ้าถ่ายรูปนี่หน่วยหนึ่งอยู่ในนี่หน่วยบักใหญ่ ตั้งบ่เก็บเอาก็หลายหน่วยอยู่หลายอยู่พุ่นน่ะ เนี่ยเก็บได้กระถางนี่กับมันกองนั่น อืม เห็นไหม หลายบ่ อันนี้ยอดมันไปต้อนหมู หน่วยมันในกระตานี่แม่นนั่น มักกันมักใส่ เนี่ยอันนี้ไป พูดน่ะ เยอะบ่ นี่หมักบวบธรรมดา อันนั้นหมักถั่วพูกับผักบุ้ง โหระพาเอาไปหลายก็บ่ได้ไปกินบ่หมดกันเนาะเปื่อย มันเปื่อยไว้ ยอดผักไส้ เนี่ย เอาไปต้อนหมู มันก็ยังอยู่แต่ว่ามันก็บ่หลายเนาะขี้คร้านเก็บ ผักสวนครัวหลังบ้านคนเดียวเด้เนี่ย ปลูกผู้เดียว นกเขามันก็อยู่ผู้เดียวกับลูกลูกก็บ่ค่อยกิน มีแต่แม่มันกินนอกนั้นก็มีแต่หมู่มาเก็บ พี่น้องเอ๋ย หมู่คนใดขี้คร้านก็ได้เก็บไปให้เพิ่นซั้นเดะหมู่ลางคนก็ขี้คร้านมาเอาเด้พี่น้องเอ๋ย ได้เก็บไปถวาย <laughs> <laughs> เนี่ยดอกมันก็จะเก็บเอาเด้อ นี่เก็บเอาดอกมันนี่ เห็นไหม ดอกบักบวบนี่ แกงอ่อมแซ่บพี่น้องเอ๋ย หน่วยมันนี่บ่ทันได้พอเก็บนี่หน่วยมันส่ำนี้ยังบ่ทันพอเก็บ แต่ว่าก็ นี่ยอดมันพี่น้อง ยอดบักไส้ บักบวบ บักบวบธรรมดานะบักบวบเหลี่ยมเยอะแยะ บักทั่วยอดบักบวบ อันนี้กับผักบุ้งถั่วพู โหระพาโอ้ยมีเหมือนส่วนสุแนวพี่น้องเลยอาหารบ้านเขา ไม่อึดไม่อยาก เยอะแยะแต่แปรฝันพี่น้อง